สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง YouTube ลูกครึ่งขี้อาย Channel นะคะสำหรับมื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งน้องออสซี่คุยโทรศัพท์กับคุณยายนะคะ ซึ่งคุณยายจะใช้ภาษาอีสานสื่อสารกับน้องไปเบิ่งกันนะคะ ว่าน้องจะฟังรู้เรื่องหรือจะคุยกันรู้เรื่องกับคุณยายบ่นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นการบ่พลาดวิดีโอของน้องนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะ
วันที่สี่
เพิ่งน้องมาสิน้องมาจะไปวันที่หนึ่ง
เอ่อน้องไปวันที่สี่
โอ้ยมันเป็นสีไงบ้างนะน้องพ่อโอ๊ยพ่อหลวงปู่ต่อนะถามหา
เอามามี
อะไร
น้องอยู่เด้อ
แบตหมด
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยได้อยู่
คิดถึงน้องอยู่นะทำไมน้องออสซี่ทำไมไม่เห็นมาเลย
ดูนี่ ยายดูนี่
ออสซี่โตเป็นหนุ่มแล้วเหรอออสซี่ยังไม่มา
ยายไม่ฟังเลย Oh no
เป็นไรโอ๊ยตีน้องไหมตีน้องอันสิ
เอ่อมาร์คเอาอะไรตีน้อง
ยายพูดนี่ฟังรู้เรื่องไหมล่ะนี่อ้าวยายพูดลาวนะนานบ้านะนานนะเอา
ลูกบักหลาคือบ่เว้าอีสานกับยาย
เอา เอาตายเอา
บักหลาฟังยายรู้เรื่องอยู่บ่
รู้อยู่
เอา
แต่ว่าบักหลาเว้าบ่ได้ซื่อๆบ่ลูก ติ
น้องไปอยู่ด้วยไหม
ครับ
พอดีน้องไอ้พวกพูดเรื่องพูดไทย
ให้ไปอยู่ไหม ให้ไปอยู่นำไหมน้องว่า
น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายน้องมานะเป็นเด็กเป็นเด็กน้อยเป็นผู้หญิงบ่เนี่ยเด็กน้อยน่ารักไหมนี่
ก็คุยกับยายหน่อย คุยกับยายก็ไม่คุยเนาะ
นก
ยายว่าหนูว่าซั่น
นกเดี่ยวตัวนะแต่นกเดี่ยวเอามาจากไหนล่ะพี่
ยายว่าหนูว่าซั่น
เออ อยู่
ใครซื้อใครซื้อมา
เออไม่ได้ซื้อมาเห็นหน้าบ้านมันบินไม่ได้ ก็เลยเอามา
มาเรียกเอา
ใช่ มันบินไม่ได้ มันกำลังจะ มันบินเก่งละ
ไหนนกไหนให้ถ้าลองดูไหนนกกันนะ เอาอะไรให้กินล่ะนะ เขา
นั่นยายยังว่านกเขาเลย <laughs> บอกยายว่าไม่ใช่นกเขาทำไม
พี่ไอ้
<laughs> ไปแล้ว
ทำอะไร
ไปละ
ทำอะไร ทำอะไร
มัม
เป็นของ ฟังรู้เรื่องไหมลาว
<laughs> รู้อยู่
รู้อยู่ครับ
กินตำส้มเป็นไหมล่ะลูก
ส้มตำเหรอ
กินส้มตำเป็นไหม
อืม ไม่
กินเผ็ดได้ปะ
ทำไมไม่กินล่ะทำไมหัดกินล่ะ
กินเผ็ดบ่ได้ติ
กินเผ็ดได้อยู่
อืม
กิน What? What? กิน
อืม
ตำมะละกอเนี่ยเวลาจะกินมะม่วงบ้างแม่จะเอาไปให้ กินไหมมะม่วงสุกกันนะ
อืม อืม
หนูอยากกินมะม่วงสุกว่าซั่นมากๆว่า <laughs> น้องมากว่าหนูอยากกินมะม่วงสุก
ไม่เอา
บ่เอาครับ
มามีเอาไหม
ยายจะตักไปให้
เอาเอาทำเป็นมะม่วงกวน บอกยายทำมะม่วงกวนมาให้
จะส่งไปให้เอาไหม
มามีบอกว่ามามีอยากเอามะม่วงกวน
มะม่วงกวนเออยายยายกำลังทำอยู่ยายจะไปให้กินมะม่วงกวน ตากแดดได้
ถามยายนะยายกินข้าวแล้วบ่ครับ
นั่นเลย ยายจะมะม่วงกวนไปให้
ยายกินข้าวหรือยัง
เว้าให้มันมีหางเสียงนำ
ยายจะเอาไปให้
ยายกินข้าวแล้วบ่ครับ
มะม่วงกวน ยังมาตากแดดเขาได้สามถุงนึงมะม่วงกวน
บักม่วงกวนหือบัก
กวนอยู่ยายจะไปให้ดอก
บักม่วงกวนหือบักมากกวน <laughs> ถามยายเด้อ
ต้มไปกับบักนาวน้ำ
บักม่วงกวนหรือบักมากกวน ถามยายเด้อ ยายยายบักม่วงกวนหรือบักมากกวนไหม
หืม
ถามยายดูบักม่วงกวนหรือบักมากกวน
มามีพูด